วันนี้เราก็เป็นวันพิเศษอีกวันนึงนะครับในรายการแม่นายมาเชียร์นะครับแต่วันนี้แม่นายไม่อยู่แม่นายไปเที่ยวยุโรปก็เลยให้พี่หมื่นมาแทนนะครับวันนี้เป็นตัวแทนพี่หน่องมาแสดงความยินดีกับดรแตนนะครับในการที่ทำแอนิเมชันที่ดีที่สุดของเมืองไทยชื่อ Out of the Nest นะครับหรือองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับซึ่งเป็นแอนิเมชันที่ได้รับการชื่นชมเป็นการ์ตูนแอนิเมชันของไทยที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับและจะมีต่อไปอีกหลายๆเรื่องนะครับข้างหลังนี่พิทักษ์เจี๊ยบพิทักษ์เจี๊ยบ องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบจะเริ่มเข้าโรงฉายตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนเป็นต้นไปนะครับขอให้ผู้ชมทุกคนสามารถติดตามและดูด้วยนะครับต้องอุดหนุนนะครับการ์ตูนไทยที่ดีที่สุด by ดรแตนนะครับขอบคุณครับเย้
ใครอยากตัดผมบ้างตัดผมขอรับ ข้าชื่ออาเธอร์ ข้าจะตัดผมทุกท่านให้เลิศที่สุดในแคสติเลีย
อาเธอร์ พวกเราตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง
เจ้ารู้อะไรบ้างเรื่องไข่พวกนี้ที่มีตราราชวงศ์
เพื่อยุติการปกครองของพ่อมดชั่วร้าย
เจ้าจะต้องนำไข่พวกนี้ไปที่แคสติเลีย
อนาคตของแคสติเลียขึ้นอยู่กับเจ้า
กลับมานี่ ไม่